สวัสดีทุกคน อยู่กับผม อี อาร์ ที วันนี้เราก็จะมาเล่น Terraria นะ
เข้ามาแล้วเหรอ แกตีที่ไหนเนี่ย
ก่อนอื่นเราก็ตัดไม้ ก่อนอื่นเราก็ตัดไม้ เล่นโหมด master นะ ก็จะเล่าแบบย่อยๆนะ แล้วก็ตัดไม้แล้วก็มีสลามมา แล้วผมก็กำลังจะไปสำรวจนะทุกคน ถ้าเสียงมันปิดเพราะผมปิดเองนะทุกคน ก่อน หลังจากนี้เราก็จะเร่ง speed เลยนะทุกคน เราไปเปิด map ก่อน
ภูเขาลูกนี้มันคุ้นๆจริงๆจริงๆไม่หินขุดไปด้วยเลย ไปกัน กระโดดไม่ถึง
ต้นไม้เจอต้นไม้โชคดี โชคดีโชคดี โอ้ ต้องใช้ pickaxe ขุด ต้นไม้อะไรใช้ pickaxe ขุดเนาะ ลงไปไม่ตายใช่ไหมเนี่ย โอเคไม่ตาย เปิดดูสิ ดีไหมเนี่ย มีเก้าอี้ทำให้สูงขึ้นใช่ไหมจำไม่ผิด นี่ไง โอ้ แท่งเรืองแสงโอ้ ไม่นะไม่นะหยุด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 ไอ้กอบลิน แม่งวิ่งมาตีกูเฉยเลย โอ้ เกือบตาย โยนแท่งไฟก่อน ครับท็อต เกือบตายคุณ ไอ้กอบลินนั่นมันโคตรเถื่อนเลย มันน่าตกไปแล้ว เฮ้ยยืยมันมาไอ้สัส อุ้ยยืยมันกระโดดตามมือ แม่งตีโคตรแรงเลยทุกคน แม่งเซ็งว่ะ คน ทำไมนะ จบกันการสำรวจแมปของเรา ตัดไม้ต่อดีกว่า อีกยาวเลยอ่ะทุกคน นั่งดูไปแล้วกัน อันนี้คูณสองให้แล้วนะ ตาเริ่มเยอะแล้ว เฮ้ยแร่ เออละ ถ้ามีเสียงพัดลมก็ขอโทษด้วยนะ เสียบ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  เรียบร้อย เอาล่ะถึงเวลาสร้างบ้าน จ๊ะจ๊ะ ฮ่าฮ่า ผีเสื้อ น่าสนใจนะ ฮ่าฮ่า มากันบ้านสวยๆ ไม่นะ อ้าว ทำไงอะ ค้อน นี่ไง เอาล่ะ เราไม่รู้ว่าพอไหมนะ อ๋อ ต้องกระโดด โอ้ เนี่ย
ข้าคือปีศาจอันชั่วร้ายในตัวเจ้า เจ้าจงฆ่าไอ้ลูกตาบินได้นั่นซะ
เฮ้ยมันยิงกลับหลังได้ด้วยเหรอ โคตรโหดเลยว่ะ อืม นี่ นี่จิ้ม จิ้ม จิ้ม อ้า
ไอ้เจ้ากระจอกจงรับพลังปีศาจไปซะ
ตายไปกี่รอบแล้วน่ะ อุ้ยมันเข้ามาดี เข้ามาดี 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 เข้ามา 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 เคาน์เตอร์ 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 มาดิ เข้ามา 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 อุ้ย เข้ามา เข้ามา เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ เอาตังค์มาด้วย เอาตังค์คืนมา เอาคืนมา เอาตังค์คืนมา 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 ตังค์คืนมา เรียบร้อย โอ้โห ถึงเวลาขุดเหมือง อื้อหือ ได้เวลาขุดเหมือง น้องเอ้ย พี่บ่าวเอ้ย อืม เอาล่ะ เจอแร่เมื่อไหร่ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ แร่ไม่น่าเยอะ มอนน่าจะเยอะ อึ๊บ นั่นอะไรอ่ะ อ่าฮะ ว่าแล้ว อ่าฮะฉันว่าแล้ว ที่นี่มันต้องมีแร่ อืม อ่าฮะ อ่าฮะ เฮ้ย ซอมบี้ ช่วยบอกฉันทีว่านั่นคือซอมบี้อ่ะ ไอ้ยแล้วมันจะตกมาทำไมเนี่ย ไม่นะ ไปไกลสไลด์ มันไม่ควรเป็นอย่างนี้ โอ้โห ตังไปหมดแล้ว โอ้โห โอ้โห งั้นวันนี้จบเท่านี้นะทุกคน ไม่ไหวแล้ว บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดติดตาม กดใจ กดติดตาม กดไลค์ให้กับช่องเราด้วยนะ ใคร แต่ตอนนี้ บ๊ายบายครับ